ดำรงตำแหน่ง ตบมือ3ครั้งค่ะ อีก1ครั้งค่ะ เอาใหม่ค่ะ 1 2 3ขอบคุณค่ะ ป้าเด็กน้อยเนาะ นะคะ ขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรนะคะ ท่านดร.ยโสธารา ศิริภาประภากรค่ะ ปัจจุบันนะคะ ท่านดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติธรรมแห่งที่2จังหวัดสุรินทร์นะคะ และก็ประธานชมรมนักวิชาการอิสระเพื่อการสร้างสรรค์สังคมภาคีทั้งในและต่างประเทศค่ะ ขอเรียนเชิญท่านวิทยากรค่ะ
ค่ะขอแสดงความเคารพท่านนายกนะคะประธาน แล้วก็ ผู้ร่วมฟังการบรรยายในวันนี้ทุกๆท่านนะคะ หัวข้อนี้นะคะว่าในเรื่องของปัญญา เพื่อชีวิตเนาะ ภาคเช้านะคะเราได้รับรู้ในเรื่องของ สมาธินะคะกับการนำไปใช้ในการทำงาน เป็นที่เรียบร้อยนะคะก่อนที่เราจะเข้าใจความหมายของคำว่าสมาธิและก็ผลของสมาธิเราก็ได้สวดมนต์นะคะทำสมาธิ3นาทีแล้วก็ก้าวเข้าสู่การรับฟังการบรรยายว่าอะไรคือสมาธิมีความสำคัญอย่างไรมีผลอย่างไรแล้วก็มีคุณค่าต่อชีวิตเราอย่างไร พอมาในหมวดที่2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของปัญญาเพื่อชีวิตนะคะคุณภาพแล้วก็ศักยภาพนะคะ ก็คือเอาสมาธินั่นแหละมาสร้างผลกำไร เอาสมาธิมาสร้างมูลค่าเอาสมาธิมาส่งเสริมแนวทางการปฏิบัติงานของเราด้วยการควบคู่ด้วยคำว่าปัญญา นั่นเองนะคะแล้วก็ภาคบ่ายนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการรีแลกซ์ก่อนนะคะธรรมนันทนาการซึ่งก่อนที่จะเริ่มการรับฟังนั้นควรจะต้อง มีเขาเรียกว่า participant หรือการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นหลักธรรมเพื่อลดความขัดแย้งในองค์กรว่าเรามีธรรมะอะไรบ้างที่สามารถมาลดความขัดแย้งระหว่างคนกับคนได้บ้างในองค์กรหนึ่งๆแล้วก็สุดท้ายจะปิดจ็อบอยู่ที่สามัคคีใน องค์ อิทธิบาทสี่ก็คือการนำหลักธรรมไปใช้งาน ก็จะเสร็จในวันนี้ซึ่งหัวข้อทั้งหมดนี้นะคะเป็นหัวข้อระดับนะคะผู้บริหารนะคะระดับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ ถ้าเด็กก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ตอนบ่ายนี้จะพาไปเล่นเหมือนเด็ก <laughs> จะไปเล่นจริงๆอยากจะให้เพิ่มกิจกรรมที่พูดกับเลขาว่าอยากให้เพิ่มกิจกรรมสักกิจกรรมหนึ่งนะเดี๋ยวครั้งต่อไปนะหวังว่าท่านนายกนะจะให้มาอีกนะจะได้ทำกิจกรรมเยอะๆนะคะ ทีนี้เรามารับรู้กันนะคะเรามารับรู้กันนะขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งเนาะนะข้าพเจ้ามีนามว่า ยโสธารานะคะศิริภาประภากรนะ ที่เขาเรียกว่าด็อกเตอร์เพราะว่าจบปริญญาเอกนะคะ PhD